วันนี้เราก็มา unbox ลิ้นชักซ้อนทับได้ของแบรนด์ไฮโนกันค่ะ ของจริงก็ไม่รอช้านะคะครีลองดูสินค้ากันก่อนเลย เพิ่งสั่งตู้ของแบรนด์นี้มาครั้งแรก ก็คิดว่าจะมากล่องแบบใหญ่โตมโหฬารปรากฏว่ามาเห็นน้องส่งของก็พามาส่งคือน่ารักขนาดพอดีแบบนี้เลย ไม่ได้ดูหลอกนะคะแค่เขาไม่ประกอบมาให้เราทีทางโรงงานจะส่งมาให้เราประกอบเองนะ เราก็มีลิ้นชักเก่าๆอยู่ที่บ้าน ซึ่งมันไม่โอเคแล้วอะสภาพของมันก็คือพร้อมจะสวรรคตเลย แล้วก็ไปเจอตัวดังใน TikTok มาเลยนี่เลยก็คือเจ้าตัวนี้เจ้าตู้มันก็คือเจ้าตู้พับเก็บของแบบมินิมอลมินิใจ ตอนเห็นพนักงานมาส่งก็คิดว่าจะต้องปวดหัวอีกและจะต้องประกอบอะไรยุ่งยากอีกฉันไม่ชอบงานแบบนี้เลย เอ้าแต่ว่าพอ unbox มาจริงๆโอ้มันโคตรง่ายมาก เด็กๆอนุบาลยังทำได้เลยคุณแม่ค่ะ นี่เลยแม่ที่ขี้เกียจแบบเราก็มีลูกๆหลานๆมาช่วยประกอบให้แบบนี้เลยค่ะนางเป็นตู้เก็บของที่โคตรประกอบง่ายและก็น่ารักน่าแบบเอ็นดูมากๆตั้งแต่ที่ซื้อตู้เก็บของมาไม่มีนะอันไหนที่น่ารักขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าบ้านไม่หันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้โบราณแบบเหมือนยกมาจากร้านขายของเก่าแท้ทั้งบ้านเลยครับเพื่อนๆ แต่วันนี้เด็กๆดีใจมากไม่หันไปเอฟตู้เก็บของมินิมอลตัวนี้มาแบบฝาสีขาวนะคะ อันที่จริงเขามีทั้งฝาขาวฝาใสฝาสีจางเขามีให้เลือกหลายแบบแต่แม่นไม่อยากให้เห็นของข้างในเวลาเด็กๆเขาเก็บเองคือเขาจะอาจจะเละเทะก็เลยปิดบังความเละเทะเอาไว้ด้วยการสั่งตู้เก็บของแบบฝาสีข้นสีขาวแบบนี้มาเลย และวิธีประกอบของนางก็คือง่ายมากนี่เลยวันนี้บอกเลยว่าเด็กๆบ้านเราทำเองทุกขั้นตอนเลยจ้าแม่แม่แล้วที่ว่าแบรนด์ไฮโนเขาทำมาตอนนี้คือถูกใจบ้านไม่หันมาเพราะพวกเรากำลังประสบปัญหาของปลวกตู้ไม้ต่างๆของลูกๆที่เคยใส่เสื้อผ้าและใส่หนังสือตอนนี้โดนปลวกแทะกินไปจนหมดร่วงกลายเป็นไม้ฟืนไปหมดแล้วค่ะตู้หนังสือก็ไม่รอดค่ะเพื่อนๆแล้วเวลาเก็บเสื้อผ้าในตู้ไม้แบบไม้อัดเก่าๆธรรมดามาแต่ก้นที่มันจะมีกลิ่นเหม็นอับเนาะกลิ่นเหม็นอับของตู้ไม้จะเป็นเอกลักษณ์มากๆกับเสื้อผ้าเราแขวนเอาไว้หลายๆวันก็จะมีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์และส่วนลิ้นชักแบบนี้ก็จะค่อนข้างที่จะมีขี้ฝุ่นเข้าไปได้ง่ายเพราะบ้านไม่หันฝุ่นเยอะมากเพื่อนๆเพราะมันก็เกาะมันก็ไม่มิดชิดนะและที่สำคัญรูปทรงมันดูจะค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะกว่าแบบไม้ตัวนี้ บอกเลยว่าตู้เก็บของของแบรนด์ไฮโนตัวนี้ก็ทำถึงมากเลยเพื่อนๆ นอกจากจะรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสวยหรูมินิมอลมีใจเหมาะสมกับบ้านทุกแบบทุกสไตล์ไม่ว่าจะหรูหรามาเฮาหรือว่าแบบบ้านนอกโคกมาแบบเราก็ใช้ได้ ทรงสวยกระทัดรัดประหยัดพื้นที่ไม่มีกลิ่นอับของอย่างแบบตู้ไม้แล้วที่สำคัญที่เด็ดชัดไปเลยก็คือปลวกแทะไม่ออกแน่นอนค่ะมาเลยดีปลวกรอบนี้มาเลยมากัดตู้ของเราดูสิว่าจะไหวหรือเปล่าปกตินะครับปลวกเป็นล้านตัวก็เลยไม่ทันได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้และหนังสือของพวกเราก็เสียหายไปหลายเล่มด้วยค่ะและถ้าใครเลี่ยนมาจริงนะครับตัวนี้เขาขายตรงจากโรงงานเลยโอ้แม่เจ้าราคาถูกมากนะคะถ้าใครไม่ถือรีบกดเอาไว้เลยขนาด ห้า ชั้น กว้าง สี่สิบ เซนติเมตร และก็ลึกลงไป ยี่สิบสอง เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตรค่ะ การออกแบบประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ และที่สำคัญมีล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเคลื่อนย้ายสะดวกจะพาที่พาไปไหนก็คือพาได้หมดเลย และยังมีตัวล็อกด้านข้างเพื่อเสริมความมั่นคงในการโซนและก็ประตูของเขาก็จะเป็นที่จับพนักมือมากหน้าบ้านมีลายร่องดีไซน์มาสไตล์มินิมอลบรรจุได้เยอะบ้านมีระเบียบมากขึ้นเลยค่ะแล้วก็มีประตูมีแม่เหล็กดูแบบว่าสามารถปิดเองได้พรึบพรับพรึบพรับไปเลย